การส่งลูกเข้ามานะครับแล้วออกแบบเกมเนี่ย โอเคอาจจะมีคนบอกว่าก็คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็โตแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดเรื่องการเมืองอะไรตัวเองได้ไม่แปลกใช่ไม่แปลกแต่ประเด็นคือการกำหนดเกมแบบนี้เป็นจังหวะจะโคนแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องผ่านกระบวนการที่วางแผนออกมา
โอ้คิดมาแล้วค่ะทุกอย่างถูกคิดมาแล้วเนี่ยนะคะโดยเฉพาะสคริปต์หรือการผูกโยงเรื่องราวว่ามาจนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องโชคดีที่ได้คนที่มี
นะ อืม
DNA
อืม
มีเชื้อสายของคนที่มีความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองนะคะแล้วก็เปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งออกมาเนี่ยนะคะคือมันเป็นการตอกย้ำว่า
ครับ
คุณทักษิณกับการเดินบนเส้นทางทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่พรรคอะไรอะพรรคไทยรักไทย
พลังประชาชน
พลังประชาชนมาจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เส้นทางการเมืองของคุณทักษิณนั้นจะต้องผูกโยงกับคนในครอบครัว
ครับ
อยู่หลายๆครั้งแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้านับกันดูแล้วคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเป็นเจเนอเรชันที่4แล้วนะคะ
อืม
แล้วยิ่งครั้งนี้เนี่ยคุณทักษิณคาดหวังมากว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อไทยต้องแลนสไลด์
อืม
และจะต้องเรียกความเชื่อมั่นของสสที่ตอนนี้ถูกดูดออกไปยังพรรคต่างๆให้กลับคืนมา
คุณวิทยาคุณจำได้ไหมที่ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งแถวเหม่งจ่าย
ค่ะ
แล้วเขาวิดีโอคอลคุณทักษิณ
ค่ะ
ที่คุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวพวกที่ไปเนี่ยจะต้องกลับมา และมีอยู่ประโยคนึงนี่ผมนึกขึ้นได้เลยเขาบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวคนที่จะลงนายกเนี่ยนะรับรองฮือฮาแน่นอนอะไรแบบนี้นะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คาดการเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณทักษิณเนี่ยก็น่าจะต้องยังคงเชื่อมั่นในคนในครอบครัว
อืม
ของตัวเองแล้วคนที่ถูกวางตัวไว้ตั้งแต่แรกก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั่นแหละนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าภาพระหว่างพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยและตระกูลชินวัตรมันหนีกันไม่ขาด
ครับ อืม
ตั้งแต่การก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในปี 2544 ที่ตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณกับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คุณพายัพชินวัตรก็เป็นแกนหลักของชินวัตรแฟมิลี่
ครับ
นะคะในการมาเข้าสู่สนามการเมืองและตอนนั้นก็ชนะเลือกตั้งด้วยนะคะมาจนกระทั่งในปี 2550 ตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยก็มอบให้คุณสมัครสุนทรเวชเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนซึ่งตอนนั้นก็ชนะการเลือกตั้งได้มา 233 ที่นั่งนะคะแล้วก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยแต่ถึงแม้ว่าจะตั้งคุณสมัครเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนแต่รองหัวหน้าพรรคคือใครคือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อืม
แล้วก็มีเจ๊แดงขออภัยแล้วก็มีคุณชินนิชาวงศ์สวัสดิ์ลูกสาวเนี่ยลงสมัครสสเชียงใหม่ด้วยจนกระทั่งมาปี 2554 นะคะ พรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งโดยการส่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกหญิงคนแรกนารีขี่ม้าขาวแล้วก็ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งไปได้โดยคุณยิ่งลักษณ์นั้นเข้ามาสู่สนามการเมืองเพียงแค่ 49 วันแล้วก็หาเสียงในบทบาทสมาชิกของพรรคแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งนะคะซึ่งเหนือกว่าคุณยงยุทธวิชัยดิษฐหัวหน้าพรรคในตอนนั้นซะอีก
คือหัวหน้าพรรค พลังประชาชนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
กลายเป็นตำแหน่งที่ไม่มีความหมายเลย
ไม่มีความหมายค่ะคือเห็นโมเดลของคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นเนี่ยนึกถึงโมเดลในขณะนี้เลยนะคะว่ามันจะใช้โมเดลเดียวกันหรือเปล่าทีนี้มาถึง
ครับ
generation ล่าสุดก็คือ generation ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนี่แหละที่ถูกชูขึ้นมาแนวโน้มก็อาจจะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วย
ครับโมเดลที่คุณนันทิยาว่าเนี่ยนะ
นะคะ
ผมมาเปรียบเทียบดูนะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างตอนคุณยงยุทธวิชัยดิษฐใช่ไหมเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ก็เหาะมา49วันนี่ที่บอกนาลีขี่ม้าขาวเนี่ยแล้วก็มีสร้างเรื่องราวสร้างสตอรี่อะไรมากมายนะคนในพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะไปคุยของน้องโอ้ยจริงๆนะคุณยิ่งลักษณ์แกฉลาดนะพี่ผมเคยคุยกับแกนะแกโอ้คิดเร็วทำเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ๋อดังนั้นเลืยเพื่อสร้างเครดิตตรงนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการแบบนี้กับคุณอุ๊งอิ๊งว่าเป็นคนรุ่นใหม่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ
อ ม อืม ค่ะ ค่ะ
คำถามคือนี่มันก็เป็นสูตรการเมืองแบบเดิมๆเพียงแต่ปรุงรสชาติอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับว่าคือหัวหน้าพรรค
อืม
เป็นตำแหน่งที่ไม่มีความหมายอะไรเลยในพรรคเพื่อไทย
ใช่
แต่ว่ากันไปแล้วเนี่ยนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ชื่อคุณหมอชลน่านนี่ หลายคนบอกว่าผมว่ายิ่งกว่า คือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐเนี่ยแกอาจจะไม่ใช่เป็นนักพูดนะแกก็ไม่ได้มีอาการอะไรแบบมากมายขนาดนี้นะแต่คุณหมอชลน่านจากเวทีที่อุดรเมื่อวานนี้เนี่ยนะชงหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบชนิดว่ากินมากๆนี่เบาหวานน้ำตาลขึ้นเลย
อืมอืม
นะ คือหมดสภาพความเป็นหัวหน้าพรรคเลย
อืม
คำถามคือว่าหัวหน้าพรรคกับหัวหน้าครอบครัว อะไรใหญ่กว่ากัน
ใคร <laughs> ใช่ใครใหญ่กว่ากันเอาแต่นี่ถ้าดูจากตำแหน่งที่หัวหน้าพรรคชู
ใครใหญ่กว่าใคร
หัวหน้าพรรคเปิดตัวหัวหน้าครอบครัวแบบนี้เนี่ยแปลว่าหัวหน้าครอบครัวใหญ่สุด
คือแทนที่หัวหน้าพรรคเนี่ยจะเป็นผู้ประกาศวิสัยทัศน์ของพรรค
ค่ะ
ว่าในการเลือกตั้งข้างหน้าเราจะต้องมุ่งไปสู่เศรษฐกิจที่ดีโน่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นชงให้หัวหน้าครอบครัวแล้วคำถามว่าหัวหน้าครอบครัวนี่ตั้งมาอย่างไง
<laughs>
ดู DNA
คงอย่างนั้นมั้งคะ
ดูสายเลือดดูพันธุกรรมที่ต้องมีการตรวจ DNA กันนะถึงจะมีตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยได้เนี่ย
เออเออ
นะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าลูกตามีลูกตาแม้นลูกยายมาชาวบ้านตาสีตาสานะที่พวกท่านพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่า คนรากหญ้าต่างๆเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเลยใช่ไหม หรือยังไงคือมันมีองค์กรซ้อนองค์กรอยู่
ค่ะ
มันมีโครงสร้างซ้อนโครงสร้างอยู่แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพูดกันอย่างตรงไปตรงมาคนที่ติดตามการเมืองเนี่ยนี่ไม่ใช่อคตินะพูดกันตามเนื้อผ้าเขาก็รู้
ค่ะ อืม
ว่าใครเป็นเจ้าของพรรค
อืม
ลูกเจ้าของพรรคมาอยู่เนี่ยทุกคนก็ไปห้อมล้อมอ่ะ
ใช
คือไม่ใช่ส่มาชิกพรรคธรรมดาคนใหม่ๆยกตัวอย่างอย่างพรรคอื่นๆเนี่ยโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนเด่นคนดังมาก็มีเรื่องปกตินะเขาอาจจะสนใจกันแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะ
ค่ะ อืม
แล้วสิ่งที่คุณหมอชลน่านพูดเนี่ยมีคำถาม เยอะแยะเลยนะครับ